อ่ะ มาเบิ่งเพิ่นจับปลานะครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อกระโดดดงเดงดงเดงเลย มีแต่ขนาดงามๆเนาะครับเนาะ งามๆเลย ปลาเข็งก็ตัวบักใหญ่หนึ่งตัวล่ะ
โอ้ ตัวบักใหญ่ มันขายผมนี่
ว่า ปลาสลิดนี่โลละ 60 บ่ครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งเพิ่นจับปลาก่อนเด้อบาดนี้เด้อ เดี๋ยวจะค่อยว่ากัน เอาละครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นจับปลานะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ กำลังจับปลากันอยู่พุ้นครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อกระโดดเลยครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือวิถีของชาวบ้านเฮานะครับ ในการทำมาหากินเพิ่นก็ เขาเอิ้นว่าสูบปลาสาส่างนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับ เพิ่นก็สูบปลาสาส่างนะครับ ติดเครื่องขึ้นมาแล้วครับ เตรียมความพร้อมแล้ว โอ้โห บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ มีแต่บักใหญ่ๆครับพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ บักใหญ่เลย บักใหญ่เลย นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ในการทำมาหากินครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ